ค่ะน้องไอรินอ่ะสวัสดีสวยๆหน่อยเร็วสวัสดีค่ะอุ้ยเก่งจังเลย
พอแต่กี้ยกพริกมาพริกก็เลยยกพริกด้วยจ้ะนะ
ไอริน บอกหวยยายหน่อยเร็ว หวยออกอะไรงวดนี้
วันนี้ หวย
ฮะ
สี่ สองเจ็ดสอง สี่
โอ้น้องบอกแล้วเด้อจ้าพี่น้องได้ยินเสียงอะไรเม้นบอกหน่อยนะคะ
อะไรต้องมาเนี่ยกับเคยจังจ้ะ ตู้เฮ้ยคือเป็นยังตู้บอลยังไปคิดไง
ออกไหมคะ
สอง
ออกโอ้ยน้องบอกว่าออกโอ้ยสาธุสาธุขอให้หวยน้องออกนะคะ
ตัวว่าไงยุบว่าเรือ
ใครฟังเป็นสิตัวไหนก็เม้นบอกเลยจ้าขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
ชวนทางเอ้ยเนี่ย
ค่ะคุณยายน้องไอรินเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะ จ้า
ค่ะคือว่าน้องไอรินเขาเคยบอกตัวเลขถูกใช่ไหมคะ
จ้าบอกไอ้หวยลาวเนาะ พอดีแม่เขาถามว่าไอ้ไอรินหวยลาวออกอะไรแปดแปดสี่เมื่อวันที่อะไรวะจำไม่ได้เนาะ
อ๋อ วันที่ออกแปดแปดสี่บอกอ๋อเขาบอกสามตัวเลยใช่ไหมคะ
จ้า จ้าแปดแปดสี่ทีนี้พ่อเขาบอกว่าเออ ต้องซื้อเหรอบอกไปก็ไม่เคยถูกว่าอย่างนี้
อ๋อพ่อเขาไม่ซื้อไม่เชื่อ
เออพอตอนอ่าไม่เชื่อพอตอนเย็นมันออกมาเต็มนั้นเลยแปดแปดสี่
ตกลงไม่มีใครถูกเลย
ไม่มีใครถูก
บอกถูกแต่ว่าไม่มีคนซื้อโอ้ยเสียดายเนาะ
ซื้อจ้า จ้าว่าว่า
อืม
ว่าจะซื้ออยู่แต่ว่าอะไรไม่รู้จะไปซื้อตรงไหนนะ
อ๋อคือไม่มีที่ซื้อเนาะเพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยเล่นเนาะหวยลาวเนาะ
จ้า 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 จ้าลืมแต่ไอ้เบอร์ใหญ่นะ
แล้วหวยรัฐบาลไทย
ลอตเตอรี่
งวดนี้วันวันก่อนที่เขาบอกแอดแล้วเนาะ วันก่อนเขาบอกแล้วสองเจ็ดสองแต่ว่ายังไม่ได้เอาลงช่องค่ะ
จ้า จ้าอ๋อจ้า
เนาะ แล้วเขาเคยบอกคุณยายอีกไหมคะ
ไม่บอกไอ้เมื่อวันนั้นเขาบอกอะไร ไอ้ใครบอกถามวันนั้นบอกห้าศูนย์แต่ห้าศูนย์บอกบอกหลายวันแล้วเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกใครถามก็ห้าศูนย์ห้าศูนย์น่ะแต่ไม่รู้มันจะเข้าวะซื้อไว้เหมือนกันแหละซื้อลอตเตอรี่
อืม โอ้ อ๋อไม่คือคนอื่นมีคนถามน้องน้องก็บอกว่าห้าศูนย์
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
งวดงวดไหนบอกที่มันออกเจ็ดเก้าน่ะเขาก็จับให้เจ็ดเก้า ถูกสองใบ
อ๋อ
ถูกไอ้ลอตเตอรี่นะสองใบแต่ไม่ได้บอกใคร
ค่ะ โอ้ คุณคุณยายถูกใช่ไหมคะเจ็ดเก้า
จ้าเจ็ดเก้านะไอ้ไอ้ที่มันออกเก้าเจ็ดหรือเจ็ดเก้านะ
อ๋อ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเนาะ
อืม
อ๋อน้อง
ไอ้นี่แหละดึง
เขาดึงลอตเตอรี่ให้เนาะโอ้ยนี่นะคะคนให้โชคคุณยายเนาะ
ลาน สองใบ จ้า
ให้ โชคคุณยายนะคะงวด
จ้า งวดไอ้
งวดก่อนเนาะงวด
งวดก่อน
งวดก่อนที่ออกเจ็ดเก้าเนาะ
จ้าแล้ววันวันวันเนี่ย สองสามวันนี้ก็ไปเก็บได้ใบลอตเตอรี่เขาเก็บหน้าบ้านเลย ลองเอามาตรวจปุ๊บนะ
อ๋อ
ถูกไอ้เลขท้ายสามตัว
อ๋อ คือเก็บได้ใช่ไหมคะ
เก็บนี่เก็บหน้าบ้านเลย
ไม่รู้ของใครเอาไว้ทิ้ง
นั่นเลยทิ้งไว้นั่นเลย
อ๋อ พอเอามาตรวจถูกเลขท้ายสามตัว
นั่นแหละในในบ้านนั่นแหละแต่ซื้อไม่ได้ตรวจอ่ะไม่รู้ของใครไม่รู้ของยายหรือของยายทางนี้
อ๋อ อ๋อ คือ
ไม่รู้ของยายทวดหรือของยายทางนี้เนี่ย
โอ้ สงสัยเป็นของคุณยายเนาะ
ที่ซื้อเลยก็ไอ้กวาดกวาดแต่บอกขนมเตี้ยนะ
ไม่ได้ตรวจแล้วก็ทิ้ง อ๋อ
บอกบอกบอกอยู่บอกโกงขนมเตี้ยเนี่ยนะเราได้ในแต่ยายได้สัตว์ถ่ายจะยั่วไอ้ไตรมาจอลไตรมาจอลลตุปิ้งบุตรนังมุกเตียงกระไรยั่วไทยเนี่ยนะ
อ๋อ อ๋อ
สงสัย
ถูกแบบไม่รู้ตัวเนาะ แบบไม่ได้ ไม่ได้ตรวจเนาะ
ในบ่อเนี่ยนะบ่อกระดงเตี้ยไอ้เนี่ยเรื่องไว้บ้าง
คือคือคุณพี่กวาดบ้านกวาดเสร็จแล้วก็ไปเจอกับใบลอตเตอรี่ที่ยังไม่ตรวจเนาะ
เดี๋ยว เออช่วยกันเตี้ย อืม นั่นแหละ
อ๋อ ไม่รู้ว่าเป็นของ
ใครนั่นใช่ไหม
ใครเนาะ ระหว่าง
คือไปตรวจเอาตังค์มาใช้แล้วนะเอามาใช้หนี้แล้วนะ
ยายยายกับคุณทวดเนี่ยนะคะ ทวด
ฮะ
ระ ระหว่างของคุณยายพญาบึ้งเนาะ
มันเคยยังตุ้งซีเอ้บ่ตอนนั้น
เป็นยายพญาบึ้งก็เป็นทวดของน้องไอรินนะคะเป็นยายทวดเนาะ
ข้างล่างไม่ได้ข้างบ้างไม่ได้ข้างแม่เพราะว่าต้องเต็มเดี๋ยวมันไงเอ็ดมวยต้องไปไปโซ่
อ๋อ โอ้
ไปโซ่หกเอ่อปีหนึ่งพอดีเลยนี่นะ
หลายงวดแล้ว อ๋อ อ๋อ หนึ่งปีแล้ว
เออมันออกออกเดือนเมษาปีที่แล้ว
อ๋อ ตั้งแต่เดือนเมษาปีที่แล้วเพิ่งจับตรวจ
เออเพิ่ง เพิ่งตรวจกวาดเพิ่งกวาดในบ้านน่ะกวาดกวาดเสร็จทีนี้ก็ร้านน่ะมันเก็บมาให้เก็บมาให้
ตรวจทีนี้ก็ถูก อ๋อกี่ กี่ใบคะ
ทุกสองใบ
สองใบ
สาม
โอ้ ก็ได้
แต่ได้ได้น้อยเนาะไอ้เขาอะไรนะเขาหักเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อ ก็เกือบ เกือบแปดพันเลย
เขาบอกว่ามันนาน
นาน อ๋อ อยู่ๆก็เก็บโชคได้ที่หน้าบ้านเนาะ โอ้โห ดวงดีจังเลยเนาะคุณพี่เนาะ น้องเป็นคนหยิบมาให้เนาะ
เอามาให้
ไอรินมานี่สิ
เรียกโบโบขนมเตี้ยกับโบรุยกับบอกตุกนังมุกอันนี้นะบ้านมุกตุดไอ้เนี่ยอ่ามุกเคลียร์จะเคลียร์เราตะข้างตุกแบบโบกองตุกจะไหน
อืม จ้ะ กวาดกองกองไว้ทีนี้ก็ไปหยิบมาให้ยาย
เสร็จก็เออกองกอง ลอตเตอรี่มันเยอะแยะแต่
อ๋อ เพราะว่า
ไม่รู้ของใครแต่ของใครก็เลยตรวจเนี่ยนะ
บางที ซื้อไว้ซื้อไว้ บางทีก็ตรวจบ้างไม่ได้ตรวจบ้างเนาะ
จ้าไม่ได้ตรวจเนาะโน่นแหละนั่นเลยไอ้ช่วงเดียว
อื
ไอ้ช่วงเดียว
ม
เอาตัวแรกตัวตรงจะกระพลิก
อ๋อ ลืมตรวจเนาะ
บ้านหกพันจังมันเขาหัก
อ๋อ ก็ยังดีเนาะ
อ่า
โอ้อยู่ๆได้โชคเฉยเลยเนาะ
มันเคยบางบานแต่บางเม็ดบางเม็ด
<laughs> อ่า
อันนี้คะแนนบอกปีกนองปฏิ
นี่คือน้องเขาบอก
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
จะไอ้ไอ้ที่เขาบอกจากปากเขาเนาะห้าศูนย์ก็ไม่ได้จะซื้อนั่นหรอกไอ้ห้าศูนย์นั้นซื้อลอตเตอรี่ไว้
อ๋อ อ๋อ
ซื้อหกห้าศูนย์
เนี่ยนะคะน้องไอรินที่ให้โชคคุณ คุณยายนะคะ
แต่ไอ้เลขไอ้เลขที่ถูกเลขท้ายสามตัวมันห้าห้าหนึ่ง
อ๋อ ตอนที่ว่าเก็บมาให้เนาะ
เออเก็บมาได้มันออกตั้งแต่เดือนเมษาปีที่แล้ว
โอ้อยู่ๆก็เก็บโชคมาให้คุณยายเนาะ
ได้หกพันกว่าบาท
ไอรินพอได้ค่าขนมค่าแพมเพิร์สเนาะ <laughs> เพราะว่าวันก่อนที่แอดถามน้องไอรินเขาบอกแล้วสามตัวเนาะ
เนาะซื้อเหมือนกันซื้อไอ้ลอตเตอรี่มันไม่มีไอ้เลขสามตัวตรงเนาะก็เลยซื้อ
เออเขาบอกไอ้
เจ็ดสองสองเจ็ดเอา
สองเจ็ดสองแต่ว่าเขาบอกคุณยายห้าศูนย์เนาะ
เจ็ด ห้าศูนย์
อ๋อค่ะค่ะใช่ค่ะเพราะว่าแอดยังไม่ได้เอาลงแต่ช่องเรียวช่อง
ห้าศูนย์
YouTube ยังไม่ได้เอาลงเพราะว่ามันคลิปมันสั้นเกินมันลงยังไม่ได้เนาะก็เลย
จ้า จ้า
มาสัมภาษณ์คุณยายเพิ่มเติม
<laughs>
<laughs> พอได้ลงช่องเนาะ
ซื้อซื้อดูเผื่อถูกเนาะอันนี้ซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยซื้อไอ้เลขที่เก็บไอ้ลอตใบท้ายลอตเตอรี่ที่เก็บได้
และ
ไอ้เดือนเมษาปีที่แล้ววันที่สิบหกเมษาปีที่แล้ว
เม เมษาปีหกหกเนาะ
จ้านั่นแหละ
อันนี้มันหกเจ็ดเนาะ
นั่นแหละเป็นหนึ่งปีพอดีเนาะ
ปีที่แล้วเมษาปีที่แล้ว
เออปีที่แล้วมา ก็เลยซื้อ
เลขท้ายห้าห้าหนึ่งที่ถูกใช่ไหมคะ
หกตัวมันห้าห้าสองห้าห้าหนึ่งแบบนี้
อ๋อห้าห้าสองห้าห้าหนึ่งเลขท้ายสามตัวประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพัน
จ้า สิบสิบหกสิบหก
ห้าร้อยหกสิบหกปีที่
สิบหก ปี
ปี
พศสิบหกโอ้วันที่สิบหก
พศ วันที่
พศหกหก
โอ้วันที่สิบหกเมษา
จ้ะ
พศ หกหก
สิบหกอยู่นอแม่นมือบางเลย
พศหกหกนะคะ
เออ
อยู่ๆก็เก็บลอตเตอรี่มาตรวจแล้วก็โชคดีเฉยเลยนะคะโอ้โห ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะพี่
แต่ แต่ไม่รู้ของของยายทวดหรือของยาย
ไม่ไม่แน่ใจระหว่างคุณยายกับยายทวดเนาะ
ทวด
เออ
<laughs> ยายทวด
ทวดเอง
ยายทวดบอกว่าของยายทวด
ทวดเองอย่าไอ้ตรงนี้
คุณยายก็ไม่มั่นใจว่าไม่รู้เป็นของใครแต่ว่า
เพราะว่าเก็บได้นี่ก็ไม่ยากนะ
หลานเอา
ก็เรียกลอง
ไปเบิกให้หลานใช้แล้วเนาะ
แต่นี่เนี่ยเนี่ย
อ๋อไหน
เอออันอันมึงก่อนอันเอาไม่นั่งลง
ตัวไหน ไหนตัวไหนเมื่อกี้ อ๋อ
สี่
เจ็ดเก้าเจ็ดตัวนั่นน่ะเจ็ดเก้าเจ็ด ห้าห้าหนึ่งโอ้ที่ถูก
นี่ฮะ เลขท้าย
อ๋อถูกห้าห้าหนึ่งเนาะ
จ้ะ
อ๋อเนี่ยนะคะ อยู่ๆก็ได้โชคนะคะเพราะว่าน้องไอรินนะคะ
ยกบอกตัวบอกมือลงหน้าร่าง
หยิบเออเก็บลอตเตอรี่มาให้นะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะเนาะปีที่แล้ว
ปีที่แล้วแต่
ยังไม่ได้ตรวจนะคะ
เก็บได้ เก็บเก็บบ้านเมื่อวันที่ไอ้บอกว่า
ห้าห้าหนึ่งเนาะ
เราก็ดูไงห้องกินไอ้
เลข ที่เก็บได้คือห้าห้าหนึ่งเนาะที่ว่าได้โชคเนาะ
จ้ะ จ้ะห้าห้าหนึ่ง
แม่
นะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลข ที่น้องไอรินเก็บให้คุณยายนะคะที่ว่าโชคดีนะคะห้าห้าหนึ่งนะคะ แต่ว่าเลขของน้องไอรินที่บอกคุณยายห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ
แต่ เขาบอกเราตรวจเต้
จ้ะ
ค่ะค่ะแล้วก็เลขของน้องเดี๋ยวเราไปฟังจากปากน้องพร้อมกันนะคะ
เก็บตุ๊กตุ๊กเดินตรวจเจ้าเลย
ค่ะก็ ขอให้ตัวเลขของน้อง ในงวดนี้เข้าเนาะจะ
เข้า
จ้า
ได้โชคดีไปด้วยกันเนาะ
จ้านั่นแหละเพราะว่าซื้อแล้ว
ซื้อแล้วแอดยังไม่ได้ซื้อเลยไม่ค่อยมีงบประมาณ
<laughs> จ้า ซื้อซื้อลอตเตอรี่ไว้ไอ้เจ็ดสองสองเจ็ดแล้วก็
เจ๊
จ้ะ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าซื้อไว้ดูเฉยๆนะ
งค่ะ โชคเบอร์ไอโตเมื่อ
งวดนี้คิดคิดว่าจะซื้อเจ็ดสองกับเจ็ดสามนี่แหละ
บอก
คิดไว้ว่าจะซื้อแต่ยังไม่ได้ซื้อ
นี่เจ๊เลย
ค่ะ ก็ขอให้โชคดีนะคะคุณพี่
จ้า
ค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า